ดำเห็นอะไรดำๆอย่างเงี้ย
ระวังคอใจด้วย
ลองหาสีสีมามอง
ลืมตาแล้ว
กินน้ำเย็นแก้วเดียวไอ
ลอง YouTube
หน้าบานเลย
ลืมตาเลย
อ้วนเกิน
ลืมไปแล้วแต่มั้ง
ใครเอ่ยยิ้มหน่อย
เป็นเดือนแล้วมั้ง
ลืมตาไว้
น้องหน่อยน้องดีม ยิ้มหน่อย
ฟังเสียงได้ยินเสียง
น้องด
เขาเพิ่งีมาวัดหู
ม
ได้ยินเสียง
นิ่งเลย
ได้ยินเสียง
มอง
น้องเรียกน้องเดียนี่
น้องเดีย
เฮ้ยนี่ท่าน
ไม่
น้องเดีย
ขยับปาก
ยิ้มหน่อยจ้า
บอกจะให้ตั้งน้องเดียเขาไม่เอาเขาเอาน้องดีม
เออขยับปากเลย
เดียจ้าเดียจ้าอุ้ย
เอาเดียก็เดียไปดิ
เอออ่ะ
ดูดิเรียกเดียมองหาเลยนะ
ฮะ
เดียก็เดียไว้เปลี่ยนตามชื่อไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก
นี
อ่า
่
น้องเดียนะ
มันเป็นผู้หญิงไง
น้องเดียนะน้องเดีย
อันนั้นมอง
น้องเดียเห็นว่าเรียกเดียแล้วมองหา
เออเฮ้ยมองเว้ย
เราน้องดีมเรียกน้องดีม
ชอบ ชื่อนี้ชอบ
น้องดีม
ไม่มอง
เฉย
เฉย
เว้ย
เด็กหญิงอะไรเนี่ย
ดีมก็น่ารักเดียมันก็จะออก
เออไม่กล้า
แข็งๆ
แปล
เดีย
หน่อย
ว่าอะไร
เดียออกไอ้นี่ไง
อะไรอะสิ่ง อะไรวะ
เดียออกอินเตอร์หน่อย
นั่นก็ไม่มีอะไรทำไงเปิดไปเปิดมา
ไฮโซ ไฮโซ
อยากรู้อยากรู้
น้องดีมออกจะน่ารักน่ารักแอปเบล
โอ้โหนี่ก็ สนจริงๆอ่ะ
หิวอ่ะ
มอง
มองอ่ะ
ทางไหนวะ
แต่เขาสามตัวเขา
อ๋อทางไหนวะอุ้ย
เออ
หาว
หาว
ไม่ต้องไกลบ้านน้าเลยนะต่อไปนะ
หาว
เออ
มัมมัมไหม
อดแน่เคฟซีอะไรอดกิน
มัมมัมอีกเปล่า
ชิ้นเท่าไหร่
อดแดกแล้วนี่
ฮะ
อันนี้6 ชิ้นเท่าไหร่
ใช่อืม
อะไรนะ
6 ชิ้นเท่าไหร่
มองไม่เห็น
อะไร
อะไร
ราคาเท่าไหร่